เรื่องเนี้ยขายความบู๊จัดเต็มระเบิดพลังสาแก่ใจคอแอคชั่นตบกันสนามแตกแน่นอน เราจะได้เห็นกระบวนท่าอภินิหารการปล่อยพลังต่างๆของทั้งเทพและมนุษย์ที่มันจัดสาแก่ใจสายบู๊
ดูเถอะพี่ขอ 4 เหตุผลที่อยากให้ดู Record of Ragnarok นะ แอคชั่น บู๊สะใจจัดเต็มระห่ำใช่ไหมครับ นะ สงสัยคุณพี่เขาเป็นคนดูอนิเมะในยุค 90 นะครับผม <laughs> Record of Ragnarok นะครับขอบอกไว้ก่อนนะว่าผม ยังดูไม่จบนะฮะแต่ผมก็สามารถรีวิวได้เลยในตรงนี้นะฮะกับอนิเมะ ซีซั่นที่1 12 ตอนนะฮะ ผมดูไปแค่ 3 ตอนแรก แต่ผมจะขอรีวิวเลยนะตรงนี้นะครับผม Record of Ragnarok เนื้อเรื่อง ไม่มี <laughs> เราเล่นเนื้อเรื่องก็คือธรรมดามากนะครับก็คือเทพหมั่นไส้มนุษย์ก็เลยแบบมึงตายตายไปกูจะล้างบางมึงเฮ้ยอย่าเพิ่งช็อตโตมาเตะ งั้นเรามาสู้กันก่อนไหมล่ะแล้วก็สู้กันนะครับ จู่ๆมันก็สู้กันเลยนะครับตั้งแต่5 นาทีแรกซึ่งเป็นการเล่าเรื่องที่แบบ มันเร็วไปผมว่ามันเร็วไปบางคนอาจจะดูแล้วชอบเพราะมันไวดีก็เถอะแต่ผมว่ามันเร็วไปผมยังไม่ทันได้เข้าใจฝั่งเทพยังไม่เข้าใจฝั่งมนุษย์เลยว่าเขาต้องอะไรขนาดนั้นเลยเหรอมันยังเป็นการเล่าเรื่อง exposition ระดับกลวงๆอยู่แบบที่แบบเทพก็มองมนุษย์ในมิติเดียวว่าเฮ้ยพวกมึงไม่จะรู้จักพัฒนาตายซะเถอะไอ้เหี้ยไม่อะผมไม่ชอบอะไรแบบนี้นะเรื่องต่อมาก็คือ ผมไม่ชอบกิมมิคในการเล่าเรื่องเหมือนเอามวยมาให้กูดูไอ้เหี้ย เหมือนเอาคู่แดงคู่น้ำเงินมาต่อยเอไอเอเอเอสนับสนุนโดย แบตเตอรี่ 4K น้ำมันเครื่องโตเกียวแตกแจกทอง กูดูช่อง 7 ก็ได้สัตว์ตอนบ่ายโมงถ้าจะดูอย่างนี้นะเรื่องต่อมาที่ผมไม่ชอบก็คือตัวละครนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ cliché เยอะมากๆ cliché ก็คืออะไร cliché ก็คือกิมมิคในการเล่าเรื่องนะที่เรื่องไหนก็ใช้ก็ทำกัน มา เป็นรุ่นๆเรื่อยๆ โดยไม่รู้จักจบจากสิ้นแต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับว่า cliché บางตัวมันก็ต้องใช้นะเพราะว่า มันเป็นสื่อมันเป็นอนิเมะ บางทีก็ต้องใช้ในการเล่าเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเยอะมากๆ มากจนกูทนไม่ไหวจนต้อง drop ในตอนที่ 3 ตัวละครเรื่องนี้ cliché กันทุกตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นตอไม่ว่าจะเป็นลิปโป้นะครับ ตอก็แบบขรึมขรึม ข้านะแข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าไม่เคยได้สนุกกับการต่อสู้เลย เจ้าทำให้ข้าสนุกจริงๆ ลิปโป้ก็เป็นตัวละครแนวเดียวกับทอนะฮะแต่ว่า cringe กว่านะครับผม ส่วนซุดเองอดัมผมไม่รู้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดูนะครับผม แต่ผมก็เดาๆว่าคงจะ cliché เหมือนกันซุดก็แบบเป็นตะลุงขี้โม้ยนะครับ ที่ยืนเชียร์แบบ <laughs> ทั้งตอนนะครับผม บุญฮิวก็แบบอ้าวล่ะส่วนอีน้องเนี่ยอีน้องบุญฮิวอ่ะไอเกลอ่ะตัวละครที่ผมรำคาญที่สุดนะฮะคุณนับดูได้เลยนะว่าตัวละครนี้มันวีดกี่รอบนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่3ผม10รอบได้มั้ง ไม่ไหวนะฮะตัวละครนี้ cliché แบบ คุณพี่เขาจะชนะได้เหรอคะเทพเราจะชนะเทพได้เหรอ ชนะได้สิเกล แล้วรอบที่2ตัดมาอีก10นาทีต่อมา คุณพี่ตายแล้ว เราจะชนะได้เหรอ ชนะได้สิเกลว้าคุณพี่ fuck off นี่ผมจะให้ tier list ตัวละครตัวนี้แบบต่ำมากๆนะตัวละครที่แบบสมควรจะโดนลบออกจากเรื่องนะฮะและเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะซึ่งก็คงจะเหมือนกับเพื่อนๆที่ออกมาบ่นๆกับเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันไม่เหมือนที่ Netflix ได้อมตัวเองเอาไว้เลยนะครับผมว่าโหดูเถอะพี่ขอเพราะว่าเรื่องนี้แอคชั่นบ้าระห่ำจัดเต็มใส่เต็มคนดูอย่างเราเนี่ยเชียร์กันมันแน่นอนนะครับผม
คนดูอย่างเราเนี่ยลุ้นสนุกเลยครับ
<laughs> ผมดูเรื่องนี้แล้วผมไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ผมรู้สึกสลดนะ ผมรู้สึกสลดแบบว่าแอนิเมชันในปี 2021 แล้วเนี่ย มันยังมีอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอวะ ทั้งที่เป็นแฟรนไชส์โด่งดังใหญ่โตอะไรขนาดนี้ ยังจะทำแบบนี้ออกมา อีกเหรอวะ Netflix ครับ Netflix ไม่เคยดูจูจูสึไคเซนหรือว่ายายบะเหรอฮะ ไม่รู้หรอครับว่า ถ้าอยากจะทำเรื่องของตัวเองให้มันเกิดเนี่ยมันต้องทำยังไงครับ เนื้อเรื่องคุณก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แต่แบบ แล้วจะให้ผมดูอะไรอ่ะ ให้ผมดูคุณภาพแอนิเมชันแบบนี้เหรอ ผมท้าให้คุณนับได้เลยนะครับว่าตอนที่1ถึงตอนที่3ของเรื่องนี้ มีเฟรม PowerPoint กี่เฟรมนะครับ ใครนับได้นับถูกมาเอาตังค์ที่ผม ผมพนันว่าคุณสามารถนับได้นะครับผม อย่างกับว่าผมดูแอนิเมชันในยุค 10 ปีที่แล้วหรือ 20 ปีที่แล้วอย่างนั้นน่ะ ที่ยังจะใช้เทคนิคแอนิเมชันโดยการแช่ภาพนิ่งนะครับผม แล้วก็เวลาจะสู้กันก็จะทำท่าง้างดาบนะฮะ แล้วก็จะมีเฟรมแสงเลเซอร์ออกมาฟุ๊บ แล้วก็ซูมภาพออกนะฮะทำให้มันดูเหมือนมีแอคชั่นเกิดขึ้นนะฮะ แต่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่นะครับผมอย่างกับผมดูไอเนี่ย Fate Stay Night ของดีนที่มันน่าเบื่อสัสๆเนื้อเรื่องก็ไม่มีคุณภาพแอนิเมชันก็ไม่ดีแล้วจะให้ผมดูอะไรกับเรื่องนี้ครับถามจริงๆฮะ Netflix ไหนบอกว่าดูเถอะพี่ขอสี่เหตุผลที่อยากให้ดูโอเค side art ก็อาจจะดูดีอยู่แหละเรื่องของ
เพราะเรื่องนี้ขายความบู๊จัดเต็ม
การวาดเฟรมเนี่ยก็อาจจะดูดีอยู่แหละซึ่งเข้าใจว่าคงจะเอาทรัพยากรหรือพลังงานไปลงกับการวาดเฟรมนิ่งๆอย่างนั้นให้ดูดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้ไม่โดนบ่นเรื่องคุณภาพแอนิเมชันส่วนเคลื่อนไหวมันก็มีเคลื่อนไหวอยู่นะแต่เขาจะไปแคร์ในส่วนที่เป็นในพวกของลำแสงหรือว่า
Okay.
ในซีนที่เราไม่แคร์ <laughs> เขาก็จะแคร์กันหน่อยนะฮะไอ้พวกแบบซีนแปลงร่างอย่างเงี้ยจะมีลำแสงเยอะหน่อยนะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแอคชั่นเยอะนะครับผม เฮ้ย Record of Ragnarok น่าผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับหลายคน แต่ไม่ใช่สำหรับผมนะครับผมว่าผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับผมการกำกับการเล่าเรื่องของเรื่องนี้คือแบบอ๋อ กูอยากฆ่าตัวตายแม่งเล่าเรื่องแบบเวลาสู้กันอย่างเงี้ยแล้วมึงจะเล่ารออะไรมาใช่ไหมล่ะจะเล่าตำนานอะไรมาใช่ไหมล่ะจู่ๆตัดอารมณ์เลยไม่มีการใช้เทคนิคการเล่าที่มันดู กลมเกินมันดูเข้ากับฉากแอคชั่นนะฮะมันตัดไปแบบไปอีกฉากหนึ่งเลยโดยสิ้นเชิงนะครับผมแล้วมีอะไรแบบนี้บ่อยมากใน Record of Ragnarok ซึ่งมันก็เพิ่มดีกรีความน่าเบื่อไปอีกทางค่ายก็ทำออกมาไม่ดีเลยนะครับผม ซึ่ง Anime Action ก็ไม่เคยทำด้วยมั้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับโปรเจกต์เรื่องนี้ Record of Ragnarok นะ Netflix Graphinica หรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายพวกมึงคิดอะไรกันอยู่ครับ ถึงทำโศกนาฏกรรมแบบนี้ออกมาและกล้าโฆษณาใหญ่โตนะครับผมว่ามันจะเป็นดูเถอะพี่ขอสี่ผลที่อยากให้ดู Record of Ragnarok บูจัดเต็มแอคชั่นระห่ำคนดูเรานี่เชียร์มันแน่นอนนะครับผม
สุดๆ คนดูอย่างเราเนี่ยลุ้นสนุกเลยครับ
ดูลุ้นจัดเต็มครับลุ้นว่าเมื่อไหร่กูจะหลับครับ Fuck off! แนะนำให้เป็นอนิเมะกล่อมนอนครับผม Record of Ragnarok คะแนนอยู่ที่ ผมดูไม่จบด้วยว่ะผมไม่ให้คะแนนแล้วกันนะฮะแต่ถ้าความน่าดูคือ ไม่ต้องดูครับไม่แนะนำให้ดูครับ